วันนี้ครับ TOYOTA CHR นะครับนำรถเข้ามาแดมซุ้มล้อหลังนะครับ เก็บเสียงจัดเต็มสาม layer เช่นเคยครับ นี่ครับก่อนอื่นก็ต้องมาสำรวจตรวจสอบกันครับว่าสเปคเดิมๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ผมได้ทำการถอด ชิ้นส่วนออกมานะครับ นี่ครับมีแค่นี้ครับ absorb มาจากโรงงานครับ จากนั้นก็รื้อออกให้หมดนะครับ เพื่อที่จะเคลียร์คราบกาวและทำความสะอาด นำแผ่นแดมนั้นติดไปทับไปนะครับ ใน layer ที่ หนึ่ง ครับ จุดนี้นะครับเพื่อที่จะยับยั้งการสั่นกระพือนะครับนะครับ คุณสมบัติของแผ่นแดม ติดให้เต็มเข้าไปเลยนะครับ จุดนี้ครับ จากนั้นครับ ก็มาเช็คเสียงดูนะครับ ความแน่นความ firm นะครับ ที่เราติดแผ่นแดมเข้าไปในซอกนี้ก็เก็บนะครับ ถ้ามันจุดนี้ก็จะช่วยในลดเรื่องของเสียงนะครับ หินเม็ดหินนะครับต่างๆนะครับ ติดให้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ฮะ ซ้ายขวา เช็คเสียงครับ จากนั้นครับ layer ที่ สอง ก็นำแผ่น isolate นะครับ ซึ่งเป็นฉนวนกั้นเสียงนะครับ กั้นความร้อนที่จะ แผดเข้ามาผ่าน นะครับ แดมชั้นที่ หนึ่ง ก็จะเจอ isolate นั้นบล็อกไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ติดทับแผ่นแดมเต็ม พื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ จากนั้นครับ layer ที่ สาม ครับ คือ Sound absorber ครับ ก็ตัวนี้ก็คุณสมบัติก็คือจะดูดซับเสียงที่จะลอด ออกผ่านทั้งแผ่นแดมทั้งแผ่น isolate นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันออกข้างนอกนะครับ ดูดซับเก็บไว้หมดเลยนะครับ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับงานติดตั้งนะครับ เก็บเสียงซุ้มล้อสาม layer นะครับ วิธีนี้คือวิธีที่ ถูกต้องและ perfect ที่สุดนะครับ ต้องมี สาม ชั้นเท่านั้นนะครับ ถึงจะเก็บเสียงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง หรือจะทักแชทได้เลยครับ